พี่นิก สวัสดี
<laughs>
เป็นคน ทำไมคนเราอย่างนั้นอะ
ไปไหนอ่ะ ไปด้วย
พี่นิก พี่นิกอย่าทำอย่างนี้เลย
<laughs> มีอะไรจะบอก พี่มีอะไรจะบอก
พี่นิก
จริง
พี่นิกเจ้า
จริง อ้าย
เว้ย
มีอะไรจะบอกเหรอ มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอก เกมไม่จบด้วย
โอ้หลายที่เหลือเกิน โอ๊ตเงียบๆแบบนี้หมายความว่าไงเพื่อน
ไม่ใช่เราไอ้เหี้ยไอ้พวกกลุ่มนู้นน่าสงสัยสุดละ
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ อะ กูตายอีกแล้วเหรอ กูตายอีกแล้วเหรอ
เอ้าใครทำพี่นิกอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นครับ
เนี่ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
ไอ้มาฟังนี่ฟังนี่
ไหนอะ
พี่นิกทำอะไร
สวัสดีครับ
นิกไปหรอ
อ่ะ เราทำภารกิจอะ
เป็นหรอ <coughs> พาไปธนาคารช่วยหน่อย
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลอยแวงก่อน
เพิ่มเป็ดยังไงวะ นึกไม่ออก
ได้ยัง
อ๋อ นี่ไง เพิ่มเป็ดเป็น2 คนนะ
แวนไหนแวนบอกว่าแวนจะเอาฟังก์ชันคู่รักเข้ามาไงแวน
เอาแล้วไงกูก็เป็นคู่รักกับ EO ไง
เลี้ยงคืออะไรวะ <laughs> โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แย่หนูหนูเหี้ย เอ้าตีไม่โดน เฮ้ยภารกิจครับ
พี่นิกอย่า ขอกวาดก่อน
นี่
เห็นปะ
เฮ้ยไม่ใช่เราเหรอ
ไม่ใช่หนูทุกคน หนูพูดก่อนเลยไม่ใช่หนู หนูเป็นนักชันสูตร
เฮ้ยใครเป็นมือสังหารฆ่ามันเลย มันรู้โลแล้วรู้โลแล้ว
เออจริงจริง
ฝ่ายเปล่าฝ่ายเปล่า
เฮ้ยใครมาฆ่าควายกูออกไป
เฮ้ยฆ่าควายอะไร พูดจาอะไรเนี่ย
ทำไมมึงทำกับเพื่อนกูแบบนี้
report เลย toxic เกินพูดจาอะไร
ไม่ติดเหรอ
ขอโทษโทษโทษ ก็จะให้เรียกมันว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิด
เสียงอะไร
เดี๋ยว
อะไรขึ้น
เดี๋ยว
ใครเป็นไร
ดำน้ำอยู่
<laughs>
ใครเป็นไรฮัลโหล
เสียงใครอ่ะ
เดี๋ยวนี่ดำน้ำอยู่
ลมเข้าเปล่า ลมเข้า
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยใครหมดไฟ
ใครบทกูอ่ะไอ้สัส
ไม่ได้โหวตนะ กดข้ามนะ
บ้าไม่ใช่กูมันปิดสีอยู่เว้ยมึงไม่รู้เหรอ
ไม่ได้ปิดสีดี
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินโอออกไปดิโอ
โอ้อยู่กันครบเลย
กูกลัวมึงเนี่ยโอออกไป
ตบตี
พี่นิกไว้ใจได้เปล่า
แป๊บ ไม่ได้ <laughs> พี่ไว้ใจใครไม่ได้
ไม่ใช่หนูหนูไม่ใช่หนู
อย่า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยว มันทางไหนอ๋อนี่ ยืนกันแบบนี้หมายความว่าไง
นี่ป้านี่ป้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ เดี๋ยวหนูดับเอง
เฮ้ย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 
เจอ
เดี๋ยวดับเองทำไมรู้สึกเหมือนจะตายเลย
อีกที่
ทำไมหนูรู้สึก เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเลย <laughs> เดี๋ยว
ทำตัวแปลกๆทำตัวแปลกๆ
ไหนอ่ะอุ้ยไม่ใช่ด้านนี้
แล้วทางแม่งตัน จบละ
อ๋อ
พอดับกันเสร็จแล้วมันจะเดินไม่เสร็จเลย
อยู่ข้างล่างอ่ะ
มึงชนะสูตรยังไงวะพี่นิกมันชนะสูตรยังไง
กด search กด
ชนะสูตรยังไง
ตายก่อน
spacebar กด search
อ๋
ต้องรอคนตาย
ใช่ใกล้ๆอ่ะใช่
อใช่แบบโอเค
แล้วมึงค่อยไปดูว่าอีนี่โลอะไร
เดี๋ยวชันสูตรเหรอไม่ใช่ นักสืบ
เฮ้ย
ชันสูตรนี่ว่าไม่ใช่นักสืบ
เฮ้ยใครมันระเบิดไว้
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเราขอโทษ
เดี๋ยวคืออะไร
เราขอโทษนะ เราขอโทษนะนายชื่ออะไรเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
ฮัลโหล
นายอยู่ใกล้เราพอดี นายอยู่ใกล้เราพอดีเราไม่ได้ตั้งใจ
มีใครได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นี่
ได้ยิน
เสียงโคตรกากเลยโอรู้ตัวปะ
เมื่อกี้วิ่งขึ้นไปข้างบน
เฮ้ย เสียงระเบิด
อะไรนะเสียงมันสะท้อนอะ
ใครให้ระเบิดกู ใครให้ระเบิดกู
เมื่อกี้วิ่งขึ้นไปข้างบนมันมีระเบิดลงมาจากข้างบน
ข้างบนเหรอ
ใช่
ไปไหนกันหมดแล้ว รอก่อน รอก่อนรอก่อน
เอามีคนตายไอออมเป็น
สวัสดีฮะ
ไม่เป็น
แล้วไม่กด
พี่นิกเอา
search อ่ะ
ไอ้นั่นมันโดนระเบิด
ไอออมมันเป็นไอออมมัน
หนูว่าไอโอ
ใช่โดนระเบิดเมื่อกี้
ฮัลโหล
ไอสีเหลืองเป็น
ใช่โดนระเบิดเมื่อกี้
กูก็ได้ระเบิดมาจากคนอื่น
ดูกูนะดูกูนะ
อ๋อเหรอแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้มาจากใคร
กูไอ้สัตว์พี่นิกฆ่ากู
อ๋อ
เฮีย
นิก อ้าว
เฮียอย่างฮาเลย
ฆ่ากูทำไมเนี่ย
อะไรอะ
ไอ
ฮัลโหล
คนที่ตายเมื่อกี้ไม่ใช่เป็ด
กูนี่แหละเป็ด
ไม่โง่มากเลยช่วยด้วย
มันคือปุ่มอะไรอ่ะ
มันมีกดปุ่มพูดได้ไหม
WSO กับ AON เว้ยน่าสงสัยว่ะ
เอ๊ได้ระเบิดมาจากคนอื่นนะ
ออมแล้วกัน
ไม่ใช่ ไม่ฟัง
มันเดินตามผมนะ
เป็นสารเตี้ยยิงได้นัดนึง
ไอโอ๊ต sense ดีชิบหายเลย โอ๊ตแม่ง sense ดีชิบหายเลยเย้ย
ยี่ว่าเหรอ
เฮียนี่เรื่องเฮียอะไรกันเนี่ย
โอ๊ตแม่ง sense ดีชิบหายเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย กู
เฮียพัดอ่ะเฮียพัดแม่ง
ว่าแล้วไอโอจริงด้วย
ไอโอปะ
เฮียพัดแม่งวิ่งถือระเบิดเข้ามาหากูแล้วแม่งก็ระเบิดต่อหน้ากูเลย
กูไม่อยากตายคนเดียวไง
เฮียแม่งวิ่งกูรู้มึงจะเอามายัดใส่มือกูไอ้สัตว์แต่มันไม่ทันเนี่ยควาย อะไรกูโดนพี่นิกฆ่าต่อเฮีย
ไอแวนแม่งวิ่ง แวนวิ่งหนีกูเลยอ่ะไอแวนอ่ะ
เมื่อกี้
แวนไม่รักเพื่อนเลย
แล้วใครจะยอมตายให้มึงอ่ะ
เฮียอะไรกันก็ไม่รู้
เมื่อกี้ไป
ตัวประท้วงดีกว่าเรา
ทำไม
เมื่อกี้ไฟกำลังหัวเราะอะไรอยู่ไม่รู้อะ
เดี๋ยว สรุปใครวะ
แล้วพี่นิกโดนสารเตี้ยเหรอ
พี่ เออพี่โดนสารเตี้ยใช่
พี่นิกโดนสารเตี้ยแน่เลย แล้วกูโดนล้างแค้นไอ้สัสกูผิดอะไร
แล้วใครเป็น
อืม
อ่ะ
อย่างเงี้ยเลยไง
เนี่ยวางระเบิดให้คนหนึ่งเลยเอาเลยเพื่อนแล้ว
ว่าแล้วกูบอกแล้วว่าคนเนี้ยหลายรอบแล้วคุณเนี่ย
โยน ระเบิดให้เนี่ย
ว่าแล้วล่าสุดคือ
ใครอ่ะ
จบเลย
โอเป็นคนวางระเบิด
ใครอ่ะ
วางระเบิดเนี่ยได้เลยตัวหนึ่ง
บอกแล้วคนเนี้ยแหละ
ใครอ่ะ
แล้วกูไปวางเพื่อน
ใครอ่ะ
เพื่อนเราขอโทษ
<laughs>
แค่ช็อตเมื่อกี้ตลกสัตว์เลย
เพื่อนอยู่ใกล้มือเราเราขอโทษจริงๆ
ช็อตนี้เหี้ยพัดตลกชิบหายอ่ะกูจะบอกให้
โอ้ยตายแล้ว
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้ย
ว่าแล้ว
<laughs>
ดีใจ
โอ๊ตแม่งเซนส์ดีชิบหายเลย
พูดไปกับฝ้ายปลอดภัยสุดนะ
เออดีแล้วปะเริ่ม ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ใช่
พี่นิกทำตัวแปลกพี่นิกเป็นไรเป็นไร
อ่ะ เพิ่งดูคลิปตลกมาเมื่อกี้สวัสดีครับ
เป็นไรเป็นไร
อยู่รวมกันไว้ดีกว่า
อ้าว อ้าวทำไมอ้าวเขาหายไปไหนอะ
เอ้า เออหายไปเลย
ด้านล่างด้านล่าง
สวัสดีฮะ
ต้องการปั๊ม
ใครทำอะไรอ่ะ อ๋อคิดเดือดติดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มาทำไงอะ
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออเออเออแป๊บนึง แป๊บนึงนะเออเออ
อ่ะแค่ปล่อยอ๋อ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กันเต็มเลยนะ
ไม่ใช่หนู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 
ใช่หรือเปล่า
ว้าวฝ้ายไม่ได้เป็น
<laughs> พูดแบบเนี้ย
ไม่ใช่หนูหนูพูดจริงๆหนูพูดจริงๆนะไม่ใช่หนู
จริงก็เปล่า เมื่อกี้คือมันเปิดน้ำอ่ะมันเปิดน้ำออกนิดเดียวเองแค่หน่อยเดียวเอง
จริง ไม่ใช่หนูจริงหนูพูดจริงๆ
เฮ้ย ไอเดลฟีก็ไม่น่า
กดข้ามทุกคนกดข้ามไม่มีไม่มี
สงสัยอะ
กดข้ามเชื่อหนู
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เฮ้ยถ้าใครโหวตหนูนะหนูจะระวังตัวไว้
<laughs> โอเคโอเค
น่าสงสัยเนาะ
ใครแม่งกดหนูวะไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ใช่กู
โอ๊ต ไม่ไม่ได้โกรธ โอ๊ต
ไม่ใช่หนู
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกดคำเยอะกว่า โอ๊ต ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นเปล่าเราอ่ะ
ผมเป็นนักสืบผมเป็นนักสืบ
อ๋อเป็นนักสืบโอเคไปไปด้วยกัน
เชื่อใจได้เปล่าเราเป็นโรอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้
พี่เป็นโรอะไรอ่ะ
อะอะไรนะ
พี่เป็นโรอะไร
เป็นแบบเนี้ย
สีม่วงสีม่วงเดินออกมาจากศพอะสีม่วงเข้ม
หนูอีกแล้ววะไอโอ เฮ้ยกูบอกว่าไม่ใช่กู
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า เฮ้ยกูไปทำ quest ดีกว่า
ไม่คิดว่าจะเดินมาพอดีเลย <laughs> timing แม่งแบบ